สวัสดีครับผมออซซี่นะครับก็อยู่ในช่วง Ozzy Toys Room นะครับ อี พี ที่ ห้าสิบสาม นะครับ วันนี้มีนาฬิกาข้อมือนะครับมาให้ดูกันเรือนหนึ่งนะครับก็นานๆจะเอามาใส่ทีนะครับเพิ่งนึกขึ้นได้นะฮะซื้อไว้นานแล้วล่ะก็สำหรับวันนี้นะครับรุ่นนี้เป็น Seiko นะครับ เอส บี ดี เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ Marinemaster สามร้อย เมตรนั่นเองนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับเป็นนาฬิกาโมเดลที่ discontinue ไปนานแล้วนะครับหลายปีแล้วล่ะนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้หน้าตาแบบนี้เขายังผลิตอยู่นะครับแต่ว่ามันก็เป็นรหัสอื่นๆนะครับเข็มเป็นสีมั่งนะครับเคลือบตัวเรือนแบบใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นนี่คือรุ่นแรกเลยนะครับ สำหรับ เอส บี ดี เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มันมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเรามาดูกันปัจจุบันก็ยังใช้การผลิตแบบนี้นะครับเครื่องก็ยังเป็นรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ สำหรับ เอส บี ดี เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Marinemaster ของทาง Seiko เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นนาฬิกาดำน้ำแบบจริงจังของทาง Seiko เลยนะครับฝรั่งเขาก็เรียกว่า saturation diving นะครับก็คือ เป็นแบบนาฬิกาดำน้ำแบบจริงจังเลยนะครับมันจะสังเกตได้ที่ตรงนี้นะครับมันจะกันน้ำลึกที่สามร้อยเมตรเลยเดี๋ยวผมปรับเข็มให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ดูนะปัดง่ายๆดีกว่า อ่า ปึ๊บ หมุนมาอย่างนี้ อ่าประมาณนี้นะฮะให้มันเดินไปก่อน นี่นะครับก็ ตัวนี้นะครับมันเป็นนาฬิกาดำน้ำเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์สามร้อยเมตรอยู่นะครับ ตัวเรือนก็หนาประมาณนี้นะครับหนาเลยตอนนี้ตัวเรือนตอนมานะครับมันจะมีสายเหล็กติดมาแล้วก็มีสายยางเป็นลายวัฟเฟิลอีกอันนึงนะครับผมไม่รู้ไว้ไหนนะตอนนี้อ่าก็ใส่แต่สายตัวนาโต้เนี่ยผมชอบนะครับแล้วก็ตัวสายเหล็กมันก็เอามาให้ดูกันเดี๋ยวเรามาดูวัสดุมันก่อนที่จะไปดูรายละเอียดเนาะ ก็แน่นอนนะครับตัวเรือนทำจาก stainless steel นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูอย่างนี้ มันมีส่วนที่น่าสนใจ อ่ะตัวเรือนนะครับเป็นตัวเรือนแบบ stainless steel นะครับกระจกที่ใช้นะครับด้านหน้าเนี่ยเป็น hardlex นะครับเป็นโดมแบบแบบเขาเรียกอะไรเป็นโดมแบบ inside dome นะครับโดมมันจะอยู่ด้านในด้านนอกเนี่ยจับจะเรียบๆนะครับแต่ว่าด้านในเนี่ยมันจะเป็นโดมนะครับแล้วก็เป็นนาฬิกาที่ขนาดเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะครับประมาณสี่สิบสองมิลลิเมตรนะแต่ว่ามันมีความหนาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนาฬิกามันมีความหนานะครับ ตัว bezel นะครับก็เป็น stainless steel นะครับส่วนตัว insert ข้างในเนี่ยทาง Seiko เองเขาไม่ได้แจ้งนะว่าใช้วัสดุอะไรผลิตนะครับมันไม่ใช่เซรามิกนะฮะมันจะแต่ว่ามันก็มีความเงาเงาแบบนี้นะฮะเงาเงาเหมือนเซรามิกเนี่ยให้สังเกตนะฮะมันจะไม่ได้เป็นแบบฟิล์มอลูมิเนียมนะแต่มันไม่ใช่เซรามิกนะครับเป็นวัสดุที่ทาง Seiko เขาทำขึ้นมาแหละนะครับมี mark บอกเวลาตำแหน่งต่างๆสำหรับใช้ในการจับเวลาดำน้ำนะครับตัว bezel เนี่ยแล้วก็ด้านในก็มีพรายน้ำอยู่ทั้งหมดสิบเอ็ดตำแหน่งนะครับเข็มทุกเข็มมีพรายน้ำรวมถึงที่ bezel ก็จะมีพรายน้ำอยู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อการมองเห็นในที่มืดนั่นเองนะครับ โอเคส่วนพิเศษของนาฬิกาตัวนี้อ๋อตัว bezel นะครับเป็น one directional rotating นะครับก็คือหมุนได้ทางเดียวนะสำหรับใช้จับเวลาเวลาเราดำน้ำนะครับก็บอกเวลาได้สูงสุดคือหกสิบนาทีนั่นเองนะครับโดยที่มันจะหมุนได้ทางเดียวคือทางย้อนศรนะครับย้อนเข็มนาฬิกานะครับ counter clockwise นะครับ ถ้าเกิดว่าหมุนไปทางตามเข็มมันจะหมุนไม่ได้นะครับ เขาออกแบบมาให้หมุนได้แบบนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นมาตรฐานของนาฬิกาดำน้ำนะครับ มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ส่วน pin ที่ใช้นะครับ บ่าสายนาฬิการุ่นนี้ก็คือขนาด ยี่สิบมิลลิเมตรซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นบ่าสายขนาดที่ผมชอบมากนะครับ เวลาใส่สายอะไรเนี่ยผมว่าสายไซส์เนี่ยสวยสุดแล้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบ มิลนะ ใหญ่กว่านี้มันก็จะสายกว้างนะครับ เล็กกว่านี้มันก็ดูไม่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ที่ฝาหลังมีรูปเกลียวคลื่นนะครับ พร้อมรหัสต่างๆของทางตัวนาฬิกาเขาไม่ว่าจะเป็น serial number นะครับ ประเทศที่ผลิตเรือนนี้ผลิตในญี่ปุ่นนะครับ ยังเป็น made in Japan อยู่เนาะ แล้วก็จะมีบอกว่าเป็น เอช อี Gas Diver Diver นะครับ สามร้อยมิล สามร้อย เมตรนะครับ โทษทีนะครับ ก็คือบอกว่าตัวนี้มันใช้ดำน้ำลึกนะครับ ได้ สามร้อย เมตร แบบจริงจังเลยนะครับ ทีนี้ตัวมะยมนะครับ ก็เป็น screw down crown นะครับ ปกตินะครับ ก็เป็นเป็นแบบมีเกลียวนะครับสำหรับตัวเวลาเราไขมะยมออกมาเพื่อตั้งเวลานะ นาฬิกาตัวนี้ก็เป็นนาฬิการะบบอัตโนมัตินะครับสำหรับเครื่องที่ใช้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องรหัส แปด แอล สามสิบห้า ซึ่งเป็นเครื่องรุ่นสูงของทาง Seiko เขาแล้วนะครับ เดินด้วยความถี่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บี พี เอช นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นรองแค่ตัวไฮบริดนะที่เดินด้วยความถี่ สามหมื่นหกพัน นะ ตัวนี้ถือว่าเป็นเครื่องเกรดสูงของเขาแล้วนะครับ แปด แอล สามสิบห้า นะครับ ก็จะพัฒนาต่อไปเป็น แปด แอล ห้าสิบห้า แล้วก็เป็นพวก เก้า อาร์ แล้วนะครับ จะใช้ base จากเครื่องนี้ไปนะครับ ถือเป็นเครื่องรุ่นสูงของทาง Seiko แล้วสำรองพลังงานได้ ห้าสิบ ชั่วโมงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ตัวมะยมนะครับก็เป็น สอง จังหวะมาตรฐานนะครับ ก็คือคลายออกมานะครับ สามารถไขลานตัวนาฬิกาได้แบบนี้นะครับ เพื่อแบบเพิ่มลานนะ บางทีเราเขย่านิดนึงแล้วเราก็ไขไขให้มันเดินได้แล้ว แล้วเราก็สามารถใส่ออกไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องเขย่าไปเขย่ามาเยอะนะฮะ แล้วก็ดึงมาจังหวะแรกจะเป็นการตั้งวันที่นะครับ แล้วก็ดึงจังหวะที่สองเนี่ยแฮกเข็มได้นะครับ เข็มวิจะหยุดเพื่อเอาไว้ตั้งเวลาให้มันเที่ยงตรงกับอุปกรณ์ที่เราใช้เทียบเวลานั่นเองในกรณีที่นาฬิกาหยุดเดินนะครับ สามารถแฮกเข็มได้นะครับสำหรับรายละเอียดของนาฬิการุ่นนี้เครื่องอะไรต่างๆ ก็จะประมาณนี้เวลาไขเก็บมะยมเข้าไปก็เป็นเกลียวนะครับ ไขเข้าไปแบบเบาๆ แค่นี้เองนะครับ ชิด body เป็นอันใช้ได้นะครับ นี้ก็มาดูส่วนขนาดและก็อะไรกันนะครับ ขนาดนะ เดี๋ยวผมวัดเป็นมิลนะฮะอ่ามาวัดนะครับ จาก bezel นะครับ วัดที่แค่ bezel นะอ่าจะอยู่ที่ สี่สิบจุดห้า มิลเองนะครับ แต่ว่าถ้ารวมตัวถังด้วยเข้าไปด้วยนะครับ จะอยู่ประมาณ สี่สิบสอง มิลนะครับ หมายถึงว่าถ้าวัดจากตำแหน่งนี้นะครับอ่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดห้า เกือบเกือบ สี่สิบสอง มิลนะครับพอวัดดีๆก็ได้ประมาณ สี่สิบสองอ่าเนี่ยประมาณนี้นะครับสำหรับความหนาของตัวเรือนจากขอบถังนะครับ เพราะว่าตัว bezel มันเล็กกว่าตัวถังมันนะ จุดเด่นของนาฬิกาตัวนี้ก็คือเห็นไหมครับว่าฝาหลังมันถอดไม่ได้นะครับ คือรุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวของทาง Seiko นะครับ ที่ ทุกอย่างประกอบลงไปจากด้านหน้าตรงนี้ ก็คือตอนสมัยผมซื้อเขาบอกว่าเวลา service มันน่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่ามันต้องส่งกลับไปเมืองนอกอย่างเดียว แต่ผมเข้าใจว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาคงทำกันได้แล้วแหละมันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรแล้ว แต่ว่าณตัวตอนที่นาฬิการุ่นนี้ออกแรกๆนะครับเขาก็จะขู่กันมาแบบนี้ เพราะว่ามันไม่มีฝาหลังนะครับ ฝาหลังให้มันถอดไม่ได้นะครับ ตัวเรือนเนี่ยมันเป็นแบบ ตอนออกแบบเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น monoblock นะครับ ก็คือเขาใช้สแตนเลสชิ้นเดียวกัดแล้วก็เซาะร่องตรงกลางลงไปนะครับทำให้ฝาหลังมันไม่ต้องถอดนะครับ คือทุกอย่างเนี่ยประกอบลงไปจากด้านหน้านะครับ เวลาจะรื้อเครื่องนาฬิกาเนี่ยจากนาฬิกาปกติเวลาจะ service เครื่องเขาก็ถอดจากด้านหลังใช่ไหมฮะ แต่ว่าเรือนนี้มันจะต้องถอดตัว bezel นี้ออกนะครับ ถอดกระจกตัวนี้ออกมานะครับ ถอดชุดหน้าปัดยกออกมาจากด้านหน้าเลยนะครับ โดยที่กลไกการถอดการอะไรต่างๆ มันก็จะต้องถอดจากด้านหน้าออกมา ซึ่งก็ในมุมผมซึ่งไม่ใช่ช่างนาฬิกาก็ดูว่ามันมีความยุ่งยากนะ แต่ว่าสำหรับช่างนาฬิกาเขาอาจจะเป็นเรื่องปกติของเขาได้นี่ไม่รู้จริงนะครับ ท่านใดที่มีความรู้ความสามารถด้านการซ่อมนาฬิกาเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยก็ได้ว่าเดี๋ยวนี้มันซ่อมกันได้หรือยังอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเรือนนี่ก็ประมาณนี้นะทีนี้ก็มาดูน้ำหนักกัน น้ำหนักเฉพาะหัวเรือนนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกกรัมนะครับหนักทีเดียวนะครับสำหรับยุคนี้นะครับที่ใส่กันแต่สมาร์ทวอทช์นะครับน้ำหนักแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมนะครับเจออันนี้เข้าไปเนี่ยมีร้องนะฮะเพราะว่าตัวเรือนเนี่ยมันไม่ใหญ่ก็จริงแต่มันหนานะครับแล้วมันก็หนักด้วยนะครับนี่ยังไม่มีสายนะเนี่ยทีนี้มาดูตัวสายกันสายเนี่ยพอดีผมถอดมาเพราะผมไม่ได้ใช้นะครับสายก็ทั่วไปนะครับ End link ก็เป็นแบบ solid end link นะครับเป็นแบบเป็นข้อตันนะแล้วก็ ติดกับตัวสายมาเลยนะครับไม่ต้องคอยมาสอดสลักพินเพื่อกันมันหลุดหายนะครับเขาทำติดกันมาเลยนะครับซึ่งตรงนี้ดีนะเป็น solid end link นะครับเขารุ่นรุ่นของเขาเองทีเดียวนะครับ แล้วก็ข้อก็เป็นคล้ายๆแบบคล้ายๆ สไตล์ข้อคล้ายๆสายโอเมก้านะผมว่านะมันก็มีความเป็น Oyster ซึ่ง ซึ่ง ตัวลายของทางสายเนี่ยนะครับก็จะเป็นสามข้อแบบนี้นะครับมาตรฐานนะโดยที่ข้อกลางก็จะขัดเป็นด้านหมดเลยนะครับสามข้อแล้วก็จะมีคลิปเงาๆอยู่ตรงนี้นะครับสองเส้นสองเส้นเดินไปเรื่อยๆนะแบบนี้ตรงสายก็ไม่มีอะไรแต่วัสดุดีทีเดียวนะครับด้านหลังเนี่ยก็เป็นแบบเรียบๆนะครับคือสายเขาเนี่ยก็ใน ในในในหน้าตาสายก็ต้องถือว่ามันเป็นสายที่มากับรุ่นแพงนะครับเขาก็ทำสายมาค่อนข้างดีนะครับคือเป็นสายข้อตันๆไปเลยแบบนี้ทั้งอันนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับแล้วก็ตัว ล็อกนะครับสำหรับตัวบานพับตัวล็อกเนี่ยก็ทำมาได้ดีทีเดียวนะครับโดยตัวสายเนี่ยเป็น stainless steel นะครับแต่เฉพาะตรง buckle ตรงนี้นะมันจะเป็นไทเทเนียมนะครับเพื่อลดน้ำหนักนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ลดได้มากเท่าไหร่จะสังเกตว่าถ้าเรามองแบบนี้จะเห็นว่ามันคนละสีกันนะครับคือตัวนี้มันจะมีความเงากว่าเพราะสแตนเลสนะครับตรงไทเทเนียมมันจะด้านๆตัวล็อกของสายเหล็กก็เป็นแบบ double lock นะครับสามารถง้างออกมาได้ตัวบานพับก็หน้าตาสวยดีแล้วก็ ด้วยความที่มันเป็นนาฬิกา diver นะครับ มันก็จะมี extension ตรงนี้นะครับ เวลาเราใส่ที่ข้อมือเนี่ยเราสามารถยืดได้นะครับ ในกรณีที่เราใส่พวก wetsuit หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันอยู่อยู่อย่างนี้ใช่ไหมอ่าปกติผมไม่ได้ประกอบเข้าไปนะครับ ตรงเนี้ยสามารถ extension ได้อีกหน่อย โดยที่เวลาเราใส่เราก็ไม่ต้องมาเพิ่มข้อหรือมาปรับที่ micro adjuster ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเลื่อนตรงนี้ได้เลย แต่ว่าแนะนำว่าใส่แค่เฉพาะ wetsuit นะครับ เพราะถ้าใช้งานอยู่อย่างเงี้ยจริงๆอ่ะ มันจะเป็นท่านี้นะฮะ มันไม่สวยนะครับ ก็คือเขาให้ประมาณว่าคลายออกมาก่อนแบบนี้นะครับ โดยที่ดันไอตัว double lock นี่นะ ดันมาข้างหน้าอย่างเงี้ย มันจะเป็นการปลดล็อกของตัวตัวนี้นะครับ ก็ดันมาข้างนี้ พอเราใส่เสร็จเราก็ปึ๊บปึ๊บเข้าไปให้มันอยู่พอดีข้อมือเราเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็ยืดได้เยอะทีเดียวนะครับ แบบนี้นะฮะสำหรับส่วนของสายก็มีน้ำหนักอีกเท่าไหร่ล่ะ เดี๋ยวชั่งให้ดูเลยอ่าเฉพาะสาย แปดสิบ กรัมนะครับ รวมกับหัวเรือนเข้าไป สอง อย่างนะครับ ประมาณ สอง ขีดเลยนะนาฬิกาเรือนนี้ถือว่าเป็นนาฬิกาที่หนักเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่จะใส่เนี่ยมันก็ต้องใส่สายเหล็กนะต้องมีความใจรักด้วยนะอย่างผมผมก็ชอบสายผ้าอะไรเงี้ยมันก็น้ำหนักเบาไปนิดหน่อยนะครับ แต่มันก็ยังติดไปทางหนักอยู่ดีนะครับ หัวมันจะหน่วงหน่วงนะฮะสำหรับตัว เอส บี ดี เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังเออผมมีรูปให้ดูเดี๋ยวก่อนอ่ะเวลาใส่สายเหล็กหน้าตามจะเป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็สายยางนะครับที่เขาให้มานะฮะผมหาให้ดู สายอานี่จะประมาณนี้นะครับเขาให้สายยางรุ่นนี้มาอีกเส้นผมหาไม่เจอนะ เป็นสายลายวัฟเฟิลน่าจะอยู่ในกล่องมันนะครับ ผมยังไม่ได้หยิบออกมานะครับ ไม่เคยใช้ ก็จะเป็นสายลายประมาณนี้แหละนะครับ ก็เวลาใส่สายยางผมว่ามันดูสวยกว่าแหละนะครับ ใส่สายดำๆสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ก็เล่าให้ฟังอย่างนี้ดีกว่า ผมซื้อมาประมาณสักต้องมี สิบ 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 กว่าปีแล้วนะครับ ตอนซื้อเรือนนี้มานะครับ Marine Master สามร้อย เมตรนะครับ ซึ่งสำหรับท่านที่เล่นนาฬิกา Seiko อยู่แล้วเนี่ย จะบอกว่าเอ่อณยุคยุคที่ผมซื้อนาฬิกาพวกนี้มันยังไม่มีฟอรัมมันยังไม่มีเพจอะไรที่แพร่หลายแบบนี้คือมีบ้างแต่ว่าเราก็ต้องเล่นกันในเว็บไซต์นะครับมันไม่มี Facebook หรือกลุ่มหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ตอนที่ซื้อเนี่ยก็เพื่อนที่เล่นนาฬิกาด้วยกันนี่ก็ทักนะครับ เพราะว่าเรือนนี้ถือว่าเป็น Seiko ที่แพงนะยุคนั้นน่ะณปัจจุบันนะครับ Seiko หลักแสนหลักหลายหลายหมื่นหรือเกือบเกือบแสนเนี่ยมันมีให้เห็นทั่วๆไปแล้วนะครับ ด้วยความที่เดี๋ยวนี้รายการผลิตเขาเยอะมากและกลุ่มคนเล่นก็กล้าซื้อมากขึ้นนะครับ แต่ว่าในยุคที่ผมซื้อเรือนนี้นะครับสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยผมซื้อเรือนนี้มาประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ ห้าหมื่น ปลายๆจำไม่ได้จริงๆนะครับ ต้องสั่งจองที่โทคาเดโลนะครับ ตอนนั้น Seiko Thailand น่ะยังไม่นำเข้ามาเลยนะครับ ต้องซื้อผ่านตัวแทนโทคาเดโลนะครับ ซึ่งขายนาฬิกาแบรนด์สวิสนะครับ แต่ว่าอ่าแล้วก็พวก Grand Seiko นะ แต่ว่าเขาก็นำรุ่นนี้มาจำหน่ายด้วยต้องเป็นการ pre-order นะไปมัดจำแล้วก็ไปซื้อนะครับ ตอนซื้อก็ดูสนุกดีนะครับจำได้เลยนะครับ เป็นอะไรที่แปลกนะครับในยุคนั้นนะการซื้อ Seiko เรือนละ ห้าหกหมื่นบาทเนี่ยมีแต่เพื่อนทักนะครับว่ามึงเอาจริงเหรออะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าณยุคนั้นนะสิบกว่าปีที่แล้ว Omega Speedmaster นะครับตัว Moonwatch เนี่ยก็ราคาประมาณนี้นะครับมือสองเนี่ยก็ประมาณ หกเจ็ดหมื่นบาทแพงกว่านิดเดียวเองนะครับพวกผมก็ซื้อมาเรือนหนึ่งนะ แต่ว่าอันนี้คือเราซื้อนาฬิกาญี่ปุ่นนะครับซึ่ง Seiko ก็หลายๆท่านคงรู้แหละเขาทำนาฬิกาหลายเกรดนะครับนำตั้งแต่แบบหลัก สองสามพัน บาทก็มีให้ซื้อแล้วนะครับแบรนด์เดียวกันหน้าตาเหมือนกันยี่ห้อโลโก้เหมือนกันนะครับจนถึงแบบปัจจุบันเนี่ยหลายๆแสนก็มีแล้วนะครับก็ณยุคนี้อาจจะเป็นเรื่องปกตินะแต่ว่าในยุคที่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่าทุกคนก็จะทักนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายเลยนะเพราะผมเห็นครั้งแรกคือมันสวยนะครับมันชอบนะครับตัวนี้เขาทำเลียนแบบโมเดลรุ่นดำน้ำรุ่นแรกๆของเขามาแต่ผมจำรหัสไม่ได้นะขอโทษทีนะครับเคยดูในชาร์ตนะฮะแต่ว่าจำไม่ได้แล้วนะครับก็สำหรับเรือนนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่จะใส่เนี่ยนอกจากอ้อลืมบอกไปปัจจุบันนะครับเขาจะเปลี่ยนรหัสเป็นอ่ามันจะมี เอส บี ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับจะเคลือบ Diashield นะที่ผมจำได้นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีโลโก้ X นะครับก็คือซีรีส์รุ่นใหม่เนี่ยนะครับจะเป็นตัว X โลโก้ X นะครับอยู่ด้านในแล้วนะครับเป็น Prospex นะครับเป็นจริงๆมันเป็นตัว P กับตัว S แต่ว่าเราจะเห็นเป็นตัว X นะฮะสำหรับในนาฬิกาซีรีส์แบบดำน้ำรุ่นใหม่ๆของทาง Seiko เขาเนี่ยเขาก็จะใช้รหัสเป็น Prospex แล้วล่ะนะครับแต่ว่าไอเรือนเนี้ยมันอยู่ในซีรีส์ Prospex นะครับแต่ว่ามันยังไม่มีโลโก้กันซึ่งเห็นเขาว่าเขาก็เล่นกันอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นรุ่นแรกนะรหัสมันสวยดีนะครับ เอส บี ดี เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ยังเป็นรุ่นที่ไม่มีโลโก้ตัว X นะครับก็เป็นรุ่นเดียวของ body นี้ที่ทำในยุคหลังนะที่ไม่มีซีรีส์ X เอ่อ body มีมีโลโก้ตัว X อยู่ด้านในนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะไม่มีคำว่า Marine Master ในในตัวหน้าปัดและเขาจะเอาออกแล้วนะครับแล้วก็ใช้เป็นชื่อ Prospex Diver แทนนะครับแต่ว่าความสามารถหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยยังคล้ายๆกันนะครับเครื่องยังเป็น caliber เดิมนะ แปด แอล สามสิบห้า แต่ว่าก็พรายน้ำสว่างขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เคลือบผิว Diashield มานะครับป้องกันริ้วรอยได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับรุ่นใหม่ๆที่เท่าที่ผมทราบนะครับที่เขาทำมานะครับก็ ให้คอมเมนต์ไว้อย่างนี้แล้วกันสำหรับท่านที่ชอบ body แบบนี้นะครับถ้ารุ่นเก่าเนี่ยในส่วนของราคานะ ราคาปัจจุบันนะครับรุ่นเก่ารุ่นนี้นะครับถ้าเจอสวยๆนะครับ น่าจะมีประมาณสัก เคยเห็นถูกสุดก็ประมาณ ห้าหมื่น นะฮะแล้วก็ถึงถึงแบบ หกเจ็ดหมื่น กันแล้วแต่คนจะขายนะครับถ้าเป็นแบบยังไม่เคยแกะไม่เคยใช้เลยเขาก็เล่นกันแบบนั้นนะครับก็อาจจะขายได้นะครับสำหรับท่านที่ชอบจริงๆก็คงต้องซื้อแบบนั้นเพราะว่ามันไม่มีขายมานานแล้วนะครับแต่ว่าถ้าท่านที่คิดว่าจะซื้อมาแค่ใช้แล้วก็ชอบ body แบบนี้นะครับลองดูในกลุ่มต่างๆอ่ะมันมีมือสองขายอยู่แล้วก็เป็นรุ่นใหม่ๆด้วยซึ่งถ้าไม่หมายว่ามันมี X ไม่มี X อะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่ามันควรจะดีกว่าแหละมันเป็นรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ราคาก็จะทรงๆอยู่ประมาณนี้นะครับ สี่ห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับของใหม่ปัจจุบันเนี่ย ถ้าเป็นรุ่น standard ของเขานะ ก็น่าจะร่วมๆ เจ็ดแปดหมื่น บาทแล้วนะครับ ด้วยความที่เขาเพิ่มฟังก์ชันนู่นนี่อะไรเข้ามาเยอะแยะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Seiko เอส บี ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ Marine Master เดี๋ยวก่อนเลิกนะครับ ผมให้ดูพรายน้ำก่อนลืมให้ดูนะครับ นาฬิกา diver นะครับ จุดเด่นของเขาก็คือพรายน้ำนั่นเองนะครับ มันไม่มีอะไรให้เราเล่นมากนะครับ ก็มีพรายน้ำที่แบบโคตรสว่างนะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ เวลาเราลงน้ำเนี่ยก็เข้าใจว่าน่าจะเห็นได้ชัด ตัวผมเองไม่เคยใส่ไปดำน้ำนะนี่ เห็นไหมโคตรสว่างเลย นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Seiko เอส บี ดี เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Marine Master นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่อุตส่าห์ทนฟังจนจบนะครับ มีข้อติชมตรงไหนนะครับ หรือว่าผมพูดอะไรผิดนะครับ ข้อมูลส่วนไหนผิดไปเนี่ย ก็มาแก้ไว้ในคอมเมนต์ได้หมดเลยนะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่อุตส่าห์มาคอมเมนต์นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ